มาจ้ามา มื้อนี้มาเบิ่งบ่อหอยยามมื้อแลง หลังจากน้ำท่วมมาสองมื้อบ่ได้ออกมาเบิ่งเลย มาจอบเบิ่งหอย แต่ว่าหอยยังยังอยู่บ่ ท่วมคักท่วมแน่ ท่วมจนฮอดหลัก เบิ่งตัวว่าหอยยังยังมีบ่ หอยทองของข่อย หอยแม่พันธุ์ข่อย ฝนก็ตกได้สองมื้อสองคืน หอยก็เทิงไข่เทิง เบิ่งโลดพี่น้อง เบิ่งเขตน้ำท่วมโลด เลี้ยงใส่กระสังว่าดีแต่ก็เสียแนวหนึ่ง น้ำมา เฮ็ดบาดนี้ข่อยสิได้เริ่มเฮ็ดกระสังลอยน้ำแล้ว บ่ไหวบ่ไหว แต่ว่าฝนก็คือสิเบิดแล้วล่ะ แต่ก็ยังเห็นอยู่พี่น้อง เห็นโตมันอยู่ นี่ยังมีหลงเหลืออยู่จ้ะ หอยสีทอง ลูกมันก็เริ่มเห็นอยู่ แต่ว่าหันก็สิไปนำน้ำเป็นบางส่วน โอ้ย เลี้ยงมากำลังสิขยายพี่น้องเลย เฮ็ดหยังก็มีแต่อุปสรรค ย้อนฝน ยังถือว่ายังหลายอยู่พี่น้อง แต่ว่าก็สิมีส่วนที่ออกไปแน่ สิไปนำหาเก็บเอาล่ะ มันน้ำลดจักหน่อยเพิ่นก็สิ กออยู่นำกกนำแงงนำหยัง เฮาก็สิหาเก็บเอาเลยนี่ นี่จ้านี่ จับอยู่นำหลักจังซี่ นี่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  เห็นเห็นเลยนี่ จับอยู่หลักข้างนอก ข้อยก็สิได้นำหาเก็บหอยแล้วพี่น้องเอ้ย เฮ็ดหยังก็มีแต่แนว นี่จ้า นี่นี่เป็นบ่อหอยธรรมชาติ หอยธรรมชาติก็สิออกคือกัน น้ำท่วมคักท่วมแน่ท่วมฮอดหลัก แต่ว่าก็ถือว่ายังหลายอยู่เด้อจ้าเด้ นั่นอีกบ่อหนึ่งบ่อขุน นี่เป็นหอยธรรมชาติที่เก็บมาเลี้ยงตอน แต่ว่าก็ถือว่ายังหลายอยู่ นึกว่าแม่นเพิ่นสิบ่อยู่นำแล้ว นึกว่าแม่นเพิ่นสิหนีเบิด แต่ว่าดีที่มีข้อดีมองว่าเราเอาอั่น ผักใส่หลาย มื้อน้ำท่วมน่ะเพิ่นก็เลยบ่ไปนำน้ำ ถือว่าโอเคอยู่จ้ะ จ้ะจ้ะ เดี๋ยวจั่งติดตามต่อไปเด้อจ้าเด้อ